มือปืนสองคนกราดยิงประชาชนที่ชายหาดบอนได สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของออสเตรเลีย เจ้าหน้าที่สอบสวนหาแรงจูงใจ หลังพบพุ่งเป้าประทุษร้ายชาวยิว ที่กำลังจัดงานเทศกาลฮานุกะของชาวยิว ที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งพัน คน และเจ้าหน้าที่ระบุว่าเหตุนี้พุ่งเป้าประสงค์ร้ายกับชาวยิว หลังจากมีเสียงปืนดังขึ้น ผู้คนจำนวนมากในบริเวณดังกล่าว วิ่งหนีเอาชีวิตรอด ท่ามกลางความแตกตื่นตกใจ เสียงกรีดร้อง และเสียงเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินดังไปทั่วบริเวณ ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์ บันทึกภาพมือปืนสองคน พร้อมอาวุธลักษณะคล้ายปืนไรเฟิล ขณะกำลังเปิดฉากยิงบริเวณหาดบอนได และยิงอย่างต่อเนื่องอีกเป็นระยะเวลาหนึ่ง ส่วนภาพจากโดรนเห็นมือปืนสองคนบนสะพาน คนหนึ่งล้มลงนอนอยู่กับพื้น ขณะที่อีกคนพยายามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ จนถูกยิงล้มลงในที่สุด หลังทั้งคู่ก่อเหตุยิงผู้บริสุทธิ์บริเวณหาด เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สิบหก คนแล้ว โดยเป็นผู้บริสุทธิ์ สิบห้า คน ในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย หนึ่ง คน ผู้เสียชีวิตมีอายุตั้งแต่ สิบ ถึง แปดสิบเจ็ด ปี ส่วนอีกหนึ่งคนคือผู้ก่อเหตุ ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรม นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สี่สิบสอง คนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วยอย่างน้อย สี่ คน
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ